วันนี้เราจะมาเล่น Among Us กัน
Among Us
เราจะเล่นแบบเรียวๆเลยพูด
เร็วเร็วเร็ว
บอกป้าแกหน่อย
ได้เฉพาะตอนโหวตอย่างนี้ได้นิดนึง ใครฆ่ามึง บอกไม่ได้งานน่าจะเป็นเขาแล้ว
ไม่ใช่กูมึงใจเย็นกูวิ่งขึ้นไปที่จะไปกดออกซิเจนกูเจอไอ้บอลเดี๋ยวเพื่อนไอ้เหี้ยยังไม่กลับ
ทำกูได้ลงคอ
เย้
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บอาจจะ
วันนี้อยู่กับรายการบุฟเฟ่เกมมิ่ง
ใช่อยู่
เป็นเกมเกมเมอร์อันดับหนึ่งของประเทศไทย
วันนี้เราจะมาเล่น Among Us กัน
Among Us
ผมอยากจะลบเกมทิ้ง
เพราะว่าอะไร
ทำไม
จริงๆคือเกมมันดีคนเล่นไม่ค่อยดี คือพยายามที่จะอุ้ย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 อ้าวทำไรทำไรทำไรคือมันเป็นเกมที่มันต้องเงียบแต่คนมันไม่เงียบ
งั้นเราจะเล่นแบบเรียวๆเลย
เร็วเร็วเร็วพ่อกูหาวแล้ว
พูดได้เฉพาะตอนโหวตอย่างนี้ได้นิดนึง
บอกป้าแกหน่อย
ออกเสียงได้แต่ออกเสียงที่ไม่มีความหมายอย่างเช่น อะไรอย่างนี้ได้
โอเค
react ให้หน่อยนึงแต่ห้ามพูด
ไปพร้อมเล่นครับชินปิดเสียงนะเวลาข้ามมันดังชั่วนะ มีคนตายคุณผู้ชม
ยังไม่ได้เล่นเลย
ใครฆ่ามึง บอกไม่ได้บอกไม่ได้
มันมองตาผมก็เลยมองตาเฉยมีอะไร
เฮ้ยปานนี่ใคร PAN อะ
แอน
แพนแฟน
ไอ้แฟน
ปาน เจอศพที่ไหนอะ
ห้องต้นไม้
ไอ้เหี้ยมาก่อนแล้วกูอะ
อ้าวไอ้คุยไอ้มึงอย่าพึ่งดิเดี๋ยวก่อนดิ
กูว่า
ยังไม่มีหลักฐานเหี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะขาวฟ้าดำ
สองคนนี้อ่ะพูดก่อนเรื่องนี้นะสองคนนี้คือแม่งบอกว่าอยู่ด้วยกันแต่จริงๆแม่งไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ไม่ใช
กู
่
เจอไอ้แปนแล้วกูก็เจอนัทตรงห้องอาบน้ำ
แล้วกูออกมาแล้ว
อะไรวะ
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้า
เฮ้ยเจอศพไอ้สัตว์
เฮ้ย มันฆ่ากันกลางวันแสกๆเลยเหรอ
คุณทำอะไรอยู่
ผมอยู่ห้องขวามือบนผมส่องดาวอยู่จริง
ตอนส่งดาวเนี่ยกลุ่มดาวอะไร
ดาวหาง
ไอ้เหี้ยต้องลึกขนาดนั้นเลย
เดินมาจากห้องตรงกลางขึ้นมาทางด้านประตูหน้า
ใช่ขึ้นมาอย่างนี้มาอย่างนี้ขึ้นมาอย่างนี้
แล้วไม่เจอศพเหรอ
เจอได้ไงกูไม่เจอ
ทำไมแกไปข้างบนเร็วเลยอ่ะ
ก็เดินข้างบนเลย
ออกเปรี้ยแล้วลิ้นเปรี้ยเฉย
ใช่
ไอ้สัตว์
ที่ก่อนที่เราจะเจอ
คุยมายัดกูไอ้เหี้ย โอ้โห
เกมมัน 13
พี่มากดอัพโหลดไฟล์แล้ว
เหลือกี่วินาที
เหลือ10 วิ
เอาใคร
แปน
กูรู้ใครฆ่า
ไอ้โดนถ้าตายอะ
กูรู้ใครฆ่า
พูดไม่ได้พูดไม่ได้ไม่รู้เลยไม่พูด
ตายตั้งแต่ตรงหน้าหลุมแล้วหน้าห้อง
ก็มึงตายกูจบแล้ว
แก
เล่นต่อเล่นต่อ
มีคนหายไปนะ
หมดแล้วนะ
อันดันจาลาเอาเลยบอเอาสบอเอาสบอ
กูปะ
กูเจอไอ้ไฟตรงเสาเทเลซ่าข้างล่างห้องยิงอุปกรณ์ แล้วกูเห็นสมัครวิ่งแยกออกไปตามคุณสาย
ไม่
ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ได้ตามไป
หล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ
ไม่ได้ตามไป
แล้วคุณเห็นเหตุฆาตกรรมหรือเปล่า
วิ่ง ไม่ได้เห็นเพราะวิ่งออกขวาไปทางห้องน้ำมัน
ไม่เมื่อกี้จังหวะมันจะซ่อมออกซิเจนใช่ไหมกลับมาเสร็จปุ๊บก็วิ่งแยกขึ้นไปที่ขายกุญแจกับใคร
ใช่ ไอ้บอลเดินขึ้นไปพวกกูเสร็จแล้วกูอยากตามดูกูก็ตามไปไอ้บอลมันก็ไปไขกุญแจแล้วกูก็เลยเดินมาเพราะกูเห็นพวกมึงแบบมีกลุ่มแยกไปขวามือแล้วก็มีคนแยกไปแล้วไอ้สายเงียบไปกูก็เลย เดินไปดูไอ้สาย
แล้วก็เจอศพงานน่าจะเป็นเขาแล้ว
ไม่ใช่กู มึงใจเย็นกูวิ่งขึ้นไปที่จะไปกดออกซิเจนกูเจอไอ้บอลเดี๋ยวเพื่อนไอ้เหี้ยยังไม่จะหักไอ้เติ้ล
เฮ้ยเหลือ10 วิ
ไม่ใช่กูไอ้เหี้ย
สมัครแบบไม่สนอะไรเลย
กูลองเลย 50 วิ
มีคนตายแล้ว
ต้องมีคนเห็นดิใคร ใช่เปล่าเฮ้ยพูดอะไรหน่อยดิใช่มึงเปล่าไอ้เหี้ยเผื่อเขาบัฟเขากลับมากี่ครั้งไม่ขับเขาด้วย
ก็โดนใส่ร้ายอ่ะให้ทำไงอ่ะ
จะคิดไหม
หมดแปน3ไงแปนก็ตายดิ เอ้า มึงนี่แปน
เอาไอ้แปนไอ้หมากเหรอ
ไอ้แปนไอ้หมาก
ไอ้เหี้ยก็เดาไม่ออกนานลังเลนานชั่วโมงเนี้ย
ลังเลเหี้ยแล้ววิ่งตามไปเหี้ย
ลังเลเหี้ยต้อง
กอดคอข้าจะว่าแทงกูเลยแทงกูเลย
แล้วมีจังหวะหนึ่งที่ทุกคนโหวต skip การแฟนโหวตมึง
ใช่ไง
มึงไม่สงสัยเหรอ
สงสัยพูดถึงเดินตามมันไม่หยุดเอง
โอ้โหปิดแต่วัน
โอ้โห
อ้าวเขาบอก
แต่วันเลย
อันนี้คือพูดได้ไหม
ไม่ได้เขาบอกห้ามพูดพูดแล้ว
มันห้ามไม่ได้หรอกมันห้ามไม่ได้หรอก
ห้ามพูดเอ้า
ผมว่าฆาตกรมีความสามารถนะในขณะที่ปิดไฟโชะโชะตายสอง
คุณชินคนแรกคุณชินคิดว่าฆาตกรวิเคราะห์ต้องเป็นผู้เล่นเก่า
ผมว่าฆาตกรไม่ใช่คุณแปปซี่แน่นอนเพราะมันยืนเอ๋อกูในภารกิจที่อยู่จุดสตาร์ทเลยตอนจังหวะยืนเอ๋อไม่สามารถฆ่าได้เพราะกูว่าศพมันอยู่เลยจุดสตาร์ทมัน
มาที่คุณแปปซี่เขากล่าวหาคุณว่างั้นคุณว่าไง
ผมไม่ได้เอ๋อผมยืนเท่ผมยืนชมวิว
ไม่ ผมไม่ได้กล่าวหาคุณฆาตกรคุณคือคนดีกับผม
ไม่ที่ผมพูดอะเพราะผมรู้สึกว่าเอ้ยที่ผมไปยืนงั้นอะผมรู้สึกว่าตรงนั้นมันมันแออัดเกินไปเพราะถ้าจังหวะเขาฟันชั่วเราไม่รู้เป็นใครผมก็เลยถอยมายืนไม่อยากตาย
ทีนี้มาถามคุณเจแบร์คุณ
ไม่กูไม่มีทางเก่งได้ขนาดนั้น
แล้วคุณอยู่ตรงไหน
กูอยู่ตรงเสาข้างล่างห้องไฟมันจะมีเสาหนึ่งกูกำลังจะลากอะไรอยู่สักอย่าง
ไปทำอะไรตรงนั้น
จะทำภารกิจไง
โอเค
โอ้โหนี่ก็
ของผม
จะเกม
หลังจากไขกุญแจเสร็จผมลงมาข้างล่าง
จำเนินรายการ
หลังจากไขกุญแจเสร็จเดินลงมาแล้วมาปิดไฟ
ผมอยู่ในห้องตรงกลางกำลังไขเพิ่งไขกุญแจเสร็จเลยไฟเปิดสว่างเดินกำลังลงมาปุ๊บมีคนแจ้งแล้วผมคิดว่าฆาตกรต้องมี2คนเพราะมันเกิด double kill สามคนนี้ต้องใส่เพราะอยู่ใกล้หน้าไฟสำหรับผมนะ
เฮ้ยเฮียก็บอกว่าเดี๋ยวโดนกูสักเวียงเลยเอ้าจะโหวตใครก็โหวตเร็วไม่งั้นก็จะคลิปไป เอาออกซิเจน ตรงไหนอะ เอา แล้วเสานู้นอะ
เอ้ย report เลย
กูเห็นแล้วอะเพราะว่าถ้าชินตายอะเสานั้นอะมีเห็นคนอยู่
ในห้องนั้นมีกูชินดนกูจะบอกว่าหนึ่งในกูกับมันเนี่ยใครไม่รู้พูดโกหกใครไม่รู้ความจริงใช่ไหม มึงจำสถานการณ์แรกได้ไหมที่มันเกิด double kill ขึ้นกูอยู่ตรงกลางมันจะเกิด double kill ได้ยังไงถ้ากูไม่อยู่ด้วยมันจะเกิด double kill ได้ยังไงแต่โดนอยู่ด้วยตรงนั้นคิดดีๆว่ามันจะเกิด double kill ได้ไงถ้ากูเป็นโจรด้วยกูต้องอยู่ตรงนั้นด้วย cooldown ไม่พอ
ไอ้ยอนไอ้เหี้ยมึงพลาดเลยไอ้ยอน เฮ้ยมึงกูว่าบ่อยเหี้ยหมากเลยสัตว์ชัดเจนเฮ้ยระวังมันเชื่อระวังมันเชื่อทางกันไว้เชื่อกูดิเซนกูบอกเฮ้ย
เกมมันดีคนเล่นไม่ค่อยดี
กูเหี้ยไปทำภารกิจเลยเดินเสี่ยวอยู่ที่ไอ้เหี้ย เราเห็นกันเลย3คนมึงรู้แล้วโหวตใครนะแม่งจบแล้วไอ้เหี้ยด้วยมาก
เดี๋ยวไอ้สัสไอ้เกมไม่อยู่กับกู
แต่มึงอยู่ใกล้ศพเหมือนกันนะ
กูอยู่ใกล้ได้ไงกูขึ้นไปกดสแกนนี่ตั้ง 4-5 รอบ โหวตมึง
จะได้ย้ำ
ชนะเลย โหวตตัวเองด้วยเหรอ
มันยอมแล้วมันยอมไม่ไหวแล้ว
มันไม่ไหวแล้วมันยอมคือมึงลุมกูที่ผายโชคดีนะเกมนี้
เย้
ไอ้โดนไอ้โดนไอ้โดน
อยู่กับกูใช่ไหม
อยู่กับชินชินไม่ใช่ชินไม่ใช่100%ชินไม่ใช่100%มึงไม่น่าแยกกับพวกกูเลยไอ้โดนไอ้เหี้ยแยกกับพวกกูตายห่า
เพราะตอนแรกมี3คนกูไอ้โดนไอ้เติ้ล
ถ้าฉันเป็นโจรใครที่เคยเป็นโจรกูอ่ะกูเคยปกป้องพวกมึงไหม <laughs> มีจังหวะไหนที่กูปกป้องพวกมึงไหมเวลาพวกมึงจะโดนจับได้ไม่มีเราน่าสงสารจริงเราน่าสงสารจริง
ไปกับกู
เราน่าสงสารจริงเราน่าสงสารจริงอย่าเพิ่งขอโอกาส ไปด้วยกันเฮ้ยอย่างนี้มีประโยชน์กว่าป่ะอันนี้ for team กว่าป่ะสมมติฆ่าแล้วไม่ใช่มันเป็นการลดคนดีถูกป่ะแต่ถ้าเกิดไป5คนมึงประกบติดกู2คนฉันจะเป็นโจรก็ได้แต่ลองฟังวิธีนี้ก่อนสมมติไป5คนฉันกับชินอยู่ในนั้นและมีอีก3คนซึ่งถ้าฉันกับชินเป็นโจรอีก3คนต้องเป็นคนดีอยู่แล้วถูกป่ะถูกป่ะจะต้องมีคนตาย2คนแน่ๆถ้าเกิดฉุกเฉิน double kill ขึ้นมาถูกป่ะโหดที่สุดนะศพเนี้ยชินไม่ได้เป็นคนฆ่าแน่ๆเพราะชินอยู่ฉันตลอดสิ่งที่เป็นประโยชน์คนดีคือเดิน5คนมึงเดินกูและจะมีอีก3คนเดินตามดูเรา
ได้
กูเจอแปปซี่เข้าไปในห้องต้นไม้แต่จังหวะที่ไฟดับเนี่ยกูไม่เห็นว่าแปปซี่อยู่ไหนกูอยู่ไอ้ห้องที่เอาไว้สำหรับเลื่อนสวิตช์เนี่ยแล้วกูเห็นว่ามันเดินเข้าไปกูก็ไม่กล้าเข้าไปเพราะกูกลัวแบบโดนล่อเหยื่อคือตอนนี้คือ react แป๊บอะน้อยมากบนเหลืองไปเลย
เอาไปเป็นกลัว
ชินไม่ใช่100%
กู ตรงจุดนั้นมันหลายคนมากมันชุลมุน
ไอ้แป้ไอ้ตัน
ผมอยู่ห้องขวามือล่าง เห็นอะไรกูทำภารกิจอยู่ตั้งแต่แรกแล้วกูไม่ได้เป็น
ทุกคนเชื่อกู
ยังไง
ปวดแป้ง
เอ๊ะไหนว่าแฟนทำไมไปลงชินน่ะ
ทำกูได้ลงคอ
เย้ กูไม่ได้ฆ่าเติ้ลเฮียปิดไฟแล้วฆ่าใครได้ตรงใกล้ๆชนมุนแม่งโชว์เอ้าเฮียเติ้ล เฮียเซ็งเลย
ไอชินแม่งพกปืนอะไรตุงๆข้างหลังเนี่ย
แล้วมึง
ไม่แล้วกูเดินปิดไปเพื่อนอะไรอะไรตุงๆเดี๋ยวคนก็คิดว่าปืนหรอกไม่ได้ปืน
มันเลี้ยงมึงไว้มึงไม่แกล้งบ้าเป็นแบบกูเลยเดินตามไปเลย เกมไม่จบก็ไม่จบ เกมไม่จบก็ไม่จบก็แกล้งบ้า
ทรมานเลยอะ
ไอ้เหี้ยรอบหน้าเราเหี้ย